ถานการณ์บ้านเมืองเนี่ยยังไม่สงบ ส่งผลให้เวทีมวยราชดำเนินนะครับงดทำการแข่งขัน ตั้งแต่วันนี้ครับ จนถึงวันอาทิตย์เลยที่ 23 ครับ ก็สัปดาห์นี้ก็ไม่มีมวยที่เวทีราชดำเนินแต่ว่าเรานำไฮไลท์นะครับ มาออกอากาศให้คุณผู้ชมได้ชมกันเหมือนเคยครับ คู่นี้เป็นศึกชูเจริญมวยไทยเมื่อวันจันทร์ที่ 17 กุมภาพันธ์ครับ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานี่แหละครับ ของอั้งม้อชูเจริญนวีอารามวงศ์ ในเบรกแรกนี้เรามีให้ชมกัน2คู่นะครับนี่เป็นคู่ที่3ของรายการพรสวรรค์เล็กเกียรติบุษบาครับพบกับพลอย จิตรเมืองนนท์ครับ108 ปอนด์ นี่ครับไฝปลายสนีครับขึ้นถอดมงคลให้กับพรสวรรค์เล็ก นี่คุณกุหลาบขาวครับขึ้นถอดมงคลให้กับพลอย จิตรเมืองนนท์ มาชมกันยกที่3ครับ หน้าเสือ การผ่านมวยนี่อยู่ที่พลอย สถานการณ์2ยกครับเป็นทางด้านพรสวรรค์เล็กได้เปรียบ2-1ครับ ผลงานพรสวรรค์เล็กถือว่าใช้ได้ทีเดียวครับ3ฟอร์มหลังนี่ชนะรวดเลยครับชนะคะแนนสมรักน้อยสอนุชาชนะน็อกเพชรสะโบดฟ้าใสรีสอร์ทยกแรกเลยครับแล้วก็ล่าสุดก็ชนะน็อกแสงนำชัย JSP ในยกที่4ฟอร์มไม่ธรรมดาส่วนพลอยนี่ต้องการแจ้งเกิดครับ2ฟอร์มล่าสุดที่แพ้คะแนนฟ้าสุชนศูนย์กีฬาอบตนากอก แล้วก็มาแพ้คะแนนแสนพลลูกบ้านใหญ่ครับ ต้องมาดูว่าจะแจ้งเกิดได้ไม่ได้ครับ ปะทะวงในพลอยนี่ได้เปรียบรูปร่างช่วงชกเล็กน้อยครับเททิ้งลงไปจังหวะนี้ มวยฝีมือใกล้เคียงกันครับ ได้ยาวพลอยตีเข่าซ้าย ดวลวงในอยู่ครับ โอ้ดูรอยสักของพรสวรรค์เล็กสิครับ มาเต็มเลย ไม่ทราบว่ารอยอะไรบ้างแหละ แต่ตอนนี้วงในสู้กันอยู่ ดูจังหวะตีครับใครจะแน่กว่ากันใครจะชัดกว่า เข่ามาเข่าคืน ดินออกมาจะต่อยซ้ายลำตัวพลาดแล้วก็โดนขวาเลยครับ วงในอีกรอบ โอ้จูจังหวะพลอยล็อกนี่อยู่เลย เอากดมากดมาตีได้ไม่ได้ อาวุธยังทันกันครับ พลอย ยังเรื่อยๆมาฟันศอกตามด้วยเข่าขวา เข่าในเด้ง มาครับยังไงตีขวาอีกทีหนึ่ง ก็ยังมีซ้ายคืนครับ ยกนี้นี่ดวลกันที่ใน คอยปักคาไว้ แยกครับ พรสวรรค์เล็ก ดักด้วยแข้งซ้าย พลอยไม่สนใจครับตีต่อ ยัดด้วยขวาตามด้วยศอก ขยมมาตีซ้ายยัดซ้ายอีกทีหนึ่ง โอ้โหโดนหมัดส่งท้ายไปครับ หมดยกที่3ทำได้ดีทีเดียวครับสำหรับทางด้านพลอย สถานการณ์เนี่ยจาก 2-1 ครับ ตอนนี้เหลือแค่เสมอพรสวรรค์เล็กแล้วครับ นี่ทีมงานจิตเมืองนนท์ครับโดยคุณสมจิตแว่นแก้วเสียอ้วนเมืองนนท์ ต้องแก้เกมครับ สำหรับทีมงานพรสวรรค์เล็กยกที่ผ่านมาดูแล้วพลอยทำชัดเจนจะแจ้งเอามายก4เอาคลิกลูกนี้ยังไม่ได้ครับ เปลี่ยนเกมมาวางแข้งซ้ายหนักๆ2ดอก ซ้ายอีกทีหนึ่งครับเต็มเต็มนะ3เห็นนะ4เข้าไปแล้วครับ แข้งซ้ายแม่นเหลือเกิน 4-5 ดอกนี่ดักด้วยเข่าอีกทีหนึ่งพรสวรรค์เล็ก พลอยเดินเข้าปล้ำ ตีไม่สนใจครับพยายามจะเข้าไปปล้ำแล้ว ตีขวา ยัดซ้ายคืน แยกออกมากรรมการมงคลคำสุวรรณครับ เป็นผู้ห้ามนะฮะ ดูครับบังไม่อยู่ครับแข้งซ้ายตอนนี้ ถีบสกัดไว้ ว่าสกัดไว้ไม่ให้เข้าครับรู้ว่าพระพลอยจับได้นี่เหนื่อยครับ ถีบไว้ เข้าถึงไม่ถึงครับ โอ้ยังเข้าไม่ได้เลย พลอย แข้งขวานำก่อนต้องมีอาวุธนำครับแม่เดินไปโดนแข้งอีกแล้ว ซอยเข่ามาเป็นชุดเลย ก็ยังทำอะไรไม่สะดวกครับ พลอย เดินมา โดนถีบอีกแล้ว ดูครับสังเกตขึ้นมายก4เนี่ยพลอยพยายามจะเดินนะแต่ยังหาช่องทางทำไม่ได้เลยครับโดนซ้ายอีกที ยังไง เข้าไป ล็อกและตี2ดอกแล้วครับ3แล้วครับ เสียบซ้ายอีกทีหนึ่งชัดๆแล้วก็คาไว้ พรสวรรค์เล็กก็พยายามโต้เอาเสียหลักแล้วโดนแข้งเลยครับ เสียเฮไปแล้วขวาอีกดอกหนึ่ง วงในซ้ายซ้ายโอ้โหไป3แล้วครับ โอ้โห 3-4 ดอกเนี่ยเหลือกินเลยครับพลอยยัดเข้าไปมาเป็นชุด เอาแล้วครับจะอยู่รอดหรือเปล่าพรสวรรค์เล็กต่อยซ้ายลำตัว พลิกมาตีเข่าขวา แม่ ขึ้นมาต้องบอกว่าเสียเปรียบครับแต่ตอนนี้พลอยกลับมาทำได้ดีแล้วครับ เดินหน้าเข้าหา ขวาพลาดไป โดนซ้าย ยังเดินต่อครับพลอยตีซ้าย ยัดซ้ายเข้าไปอีกที พรสวรรค์จะโต้ยังไงโอ้โหลูกนี้คืนไปด้วยเข่าขวาครับ เกี่ยวลูกนี้เสียหลักล้มลงไปแม่ โอ้กำลังต่อเนื่องแล้วครับไปเสียหลักล้มไปลูกนี้ เอาพลอยต้องทำต่อครับ ดวลในแล้วก็ล้มลงไปอีกครั้งหนึ่ง หมดยกที่สี่ แม่ กำลังจะมาดีๆแล้วครับพลอยไปเสียหลักล้ม2ครั้งครับ ทำให้สถานการณ์ตอนนี้ครับเป็นพรสวรรค์เล็กได้เปรียบอยู่2-1ก็ยังไม่ห่างครับ ชิงดำครับแบบนี้ แต่ชุดนั้นพลอยทำได้ดีครับจังหวะเข่า 3-4 ดอกนั้นเล่นเอาออกอาการเลยครับ ชิงดำครับ ดูซิว่าจะออกใครออกไหน พยายามเดินเข้าหา โยนเข้ามาโดนดักด้วยแข้ง เอาครับ3 นาทีสุดท้ายนี่ต้องทำครับ โอ้โห ยิ่งเดินยิ่งไปหลงเหลี่ยมพรสวรรค์เล็กครับ ผลักออกไป ดักด้วยเข่าซ้าย อ้าวอ้าวแม่โดนเหมือนกันนะ แข้งขวามา พยายามจะมีหมัดรบกวนแล้วก็พรสวรรค์เล็ก ทีมหมัดเย็บเข้าไป พยายามเดินมาจะบวก รัดใต้ปีกแก้ไว้ก่อนครับ พลอยต้องเร่งกว่านี้ครับ ต้องทำต่อเนื่อง ผลักออกไปอีก เอาขวามาเต็มๆเลยไม่บังเลย2 ดอก โอ้เฮเลยครับ พลอยจะมาไม่มาจะได้ไหมพลาดแล้วโดนซ้าย ตีอยู่ตีอยู่ไม่ดู ได้ไม่ได้พลอย แม่แต่พรสวรรค์เล็กแกก็มีเถียงตลอดเวลาครับ เดินต่อ เอา จะทำลู่ทางไหนครับ จับได้พลิกมา พลอยก็ แม่ดูครับโดนโต้ตลอดครับตีซ้ายเข้าไป จะทำนี่ก็ยังไม่ถนัดเท่าไหร่ ทำได้ก็จริงครับแต่พรสวรรค์เล็กโต้ตลอดมั่นใจแล้วตอนนี้ สกัดเอาไว้อีกครับด้วยลูกถีบ แกก็เต้นไปเรื่อยครับแม่ช่วงปลายแล้ว ไม่อยากปะทะด้วยครับ หมดยกสุดท้าย ว่าพรสวรรค์เล็กนี่ ถือว่าทำได้ดีครับ จังหวะถีบ กรรมการมงคลคำสุวรรณครับ รวบรวมคะแนน แล้วก็หันไปชูมือให้กับมุมแดงครับพรสวรรค์เล็กKiatbusaba ชนะคะแนนพลอย จิตรเมืองนนท์ไปครับ ด้วยคะแนน 49-48 คะแนนทั้ง 3 เสียงเลยครับ